ท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องนะครับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทั้งช่องคลิปนี้นะครับ แอดมินก็เดินทางมาอยู่ที่สถานธรรมพรหมปัญโญนะครับบ้านข่อยนะครับอยู่ที่ ตำบลบ้านจานอำเภอพุทธไธสงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับซึ่ง ตอนนี้เลขซองนะครับกำลัง เป็นกระแสนะครับเพราะว่าปูให้แค่สองตัวสองหางเท่านั้นนะครับเลขซองห้าแสนนะครับที่พี่น้องได้ติดตามลางคนก็อาจจะได้โชคลางคนอาจจะบ่ได้โชคนะครับก็ งวดนี้เขาจะมาตามเลขซองแต่ว่า ปูยังบ่ทันได้ให้เลขซองนะครับปูนัดวันเสาร์นะครับปูนัดวันเสาร์ว่าเลขซองนี่ให้มาเอาวันเสาร์มื้อนี้วันพฤหัสนะครับวันพฤหัสเดี๋ยวอีกมื้อเดียวครับอีกมื้อเดียว อีกมื้อเดียว เว้นไปมื้อนึงเดี๋ยว เขาจะมากันไหมอีกรอบหนึ่งสำหรับเลขซองของปู่สถานดำแต่ว่า อีกที่หนึ่งที่เขาจะลืมบ่ได้นั่นก็คือเลขเสานะครับเสากุฏิตรงนี้นะครับกุฏิหลังนี้โอ้ นี่ครับมันบังป่านี่ครับอยู่หน้ารถคันนี้เนาะ เสากุฏินี่ออกทุกงวดคือกันอย่าลืมเลขตรงนี้คือกันนะครับ เลขตรงนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินจับคู่ให้เบิ้งอีกนะครับ งวดที่แล้วเข้าศูนย์เก้านะครับศูนย์เก้า เดี๋ยวเขาไปเบิ้งนะครับมีอยู่สองเสา มีอยู่สองเสาแล้วตัวเลขเนี่ยที่แอดมินจับให้เนี่ย ถือทุกงวดคือกันนะครับคล้ายๆกับว่าเขาจับเลขใส่กันเอา ถ้าพี่น้องบ่มักที่แอดมินจับให้ก็จับเอาเองนะครับจับเอาเองแอดมินจะทายให้เบิ้งนะครับส่วนแอดมินจับให้พี่น้องมักน้ำก็ เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็จับเอาเองหรือว่าบ่มักบ่ชอบเลยเบิ้งแล้วก็ผ่านๆไปเนาะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ้งกันเลยครับหลวงปู่มีแขกมาพอดีตอนนี้เนาะเดี๋ยวเราไป เบิ้งตัวเลขเสาแรกแล้วก็เสาที่สองว่าตัวเลขตัวใดออกไปแล้วเนี่ยเหลือตัวเลขตัวใดที่เราจะจับคู่ให้ มันน่าจะออกในงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าบ่นะครับไปเบิ้งกันเลยครับผม ไปกันเลยครับเดี๋ยวจะจะไป ส่องให้เบิ้งเนาะเพิ่นมีแขกมานะครับ ปู่มีแขกมา อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เฮา
ฉันเพี้ยนบัน
เอาตัวเลขอยู่เสาต้นคูณก่อนนะครับเนาะ
หาทั้งหลวงตานะ
อ่ะนี่เลยครับเด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งใกล้ๆ
แจ้งให้ถูกนะ
ตัวเลขที่ออกงวดที่แล้วนะครับ ขนาดหนึ่งศูนย์นี่ยังออกไปแล้วนะครับ
ทั้งหลวงตา
หนึ่งศูนย์นี่ยังออกไปแล้ว นี่ครับ
เออ
แปดเก้าห้าเจ็ดมู่นี่ออกหมดแล้วครับ
เดือผู้หนึ่งอะไรครับโยมกับเพี้ยนก็
งวดที่แล้วแอดมินจับคู่ให้บ่มีคู่ที่จับให้แล้วครับเลยเอาศูนย์กับเก้าจับให้
อะไรโยมไปเพี้ยนไม่มีพระครับ ก็แล้วแต่โยม
เอฟซีแฟนช่องนะครับหลายๆท่านได้เบิ่งก็ถืออยู่นะครับ
ได้ว่าเป็นหยังใจอยากได้เจ็ดได้เก้ากูละ
ศูนย์เก้านะครับ อ่างวดนี้
นะแต่ว่าถือชะตาจริงๆเก้าหา
แอดมินก็จะจับให้คือเก่านะครับส่วนที่เหลืออยู่หนึ่งเก้านี่คือสิบ่จับ
เราบ่จำกัดกับว่าเป็นหยังคุณโยมแห่งดี
นะครับหนึ่งเจ็ดก็บ่จับนะครับเพราะว่าออกไปแล้วหนึ่งศูนย์บ่จับ
นะ
ศูนย์เก้าบ่จับนะครับแอดมินจะจับให้ก็น่าจะเหลืออยู่ศูนย์ห้าศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
เฮ็ดให้ซะแจ้งให้ซะ อาจจะดีขึ้น
นะครับเด้อแล้วก็หนึ่งหายตัวหนึ่งนะครับ
นะ เอา เอานี่ไป
อ่าตามที่แอดมินขึ้นหน้าจอให้เบิ่งเด้อ
มื้อใดล่ะบัดนี้หลวงพ่อ
อ่าถ้าพี่น้องจับเองได้ก็
นะ
จับตามตัวเลขมีแค่นี้นะครับตัวเลขอยู่ซ้ำนี้อยู่เสานะครับอันนี้เป็นเสาแรกนะครับ
วันนี้วันหยัง วันพฤหัส
มื้อพฤหัส
เดี๋ยวอีกเสาหนึ่งเราไปเบิ่งกันนะครับไปเบิ่งกันอันนี้เสานี้ตามนี้ที่แอดมินจับให้เด้อครับเด้อ
คนน่ะเป็นหลายปันใดหรอ
อ่ะ
คนก็บ่
ครับเพิ่นมาหาหลวงปู่เนาะ
มันเป็นเมียเป็นว่าพี่แห้งในพวกโตนะ
เป็นเมียเป็น กินเขาวบ่ได้จังซี่
อ่า
คนก็ไปได้อยู่
มื้อนี้วันพฤหัส ศุกร์เสาร์ อาทิตย์อาทิตย์ได้บ่
ท่านบ่ท่าน
ทันบ่
ท่านอยู่หรอ
ที่ที่หายากแค่นี้แล้วหลวงพ่อว่าไม่มันก็
หาใหม่เด็ดหลวงพ่อหาบ่ได้
หาแต่ยากแต่ใหม่นี่แหล้ว
มันสิหายากยังไง
ไม่อ้อ ไม่อ้ออันว่าเนี่ยอยู่วัดหลวงพ่อพะยอม
ไม่
เอออยู่ทางโค้งไปจอดรถทางโค้ง ทางกลับมาบ้านเฮาเนี่ย
เป็นมันเป็นเครื่องของใคร
เดี๋ยวครับเด้อ ลวงนี่แอดมินลวงนี่
โอ้หมู่เจ้าบ่เคยเห็นเขาเฮ็ดแค้นจักเที่ยหรือ
ลวงครับลวง ลวงพาพี่น้องมาส่องเบิ่ง
บ่ว่าคำน้อย
เออใบมันก็คือใบไผ่ใบอ้อใบแหมใบโพงนี่แหละ
ทั้งหลังจักหน่อยนะครับ ลวงแล้วอันนี้เป็น ศาลาปฏิบัติธรรมของหลวงปู่นะครับมีหลังนี้แหละครับที่เพิ่นถือรางวัล
เฮาไปแล้วเฮาไปเลี้ยวรถกลับมา
สิบสองล้านนะครับเพิ่นมาสร้างให้นี่ครับหลังงามอยู่
เลยโค้งไปแล้วเลี้ยวรถกลับมา
ถูกสิบสองล้านนะครับจากแม่ตะเคียนที่อยู่ด้านหน้าเลยครับเพิ่นมาสร้างให้อันนี้เป็น
ทางเข้าโค้งอยู่ทางซ้ายมือจอดรถของหั่นล่ะ
ลงสะพานไป
ศาลนะครับเป็นศาลอยู่ด้านหลังหม่องแอดมินนั่งไทยอยู่นี่
มันเลยวัดไปน้อยนึงเนี่ยมันเป็นโค้ง
นี่แหละครับเพิ่นมาสร้างให้นะครับ เพิ่นมาสร้างหลังนี้ให้นะครับสิบสองล้าน
เลยหน้าวัดเพิ่นไปน้อยนึงก็เป็นโค้ง
นะครับ แต่เลขอยู่เสาใหม่นี่ออก
ไปกลับรถมามาทางบ้านเฮาอยู่ซ้ายมือบัดนี้
ทุกงวด ถ้าจับคู่คู่ถึกนะ
ถามหมู่เพิ่นเอาก็ได้
อ่า
เสานั้นแอดมินจับให้แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งเสานี้กันครับ
มาหาจะถามดอก มันก็เป็นป้องเป็นป้องเป็นป้อง
วันอาทิตย์ที่ท่านบ่บอกหลวงพ่อ
อ่า
เอาไปเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวแอดมินจับคู่ให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อครับเด้อ
วันอาทิตย์
ทันบ่
ตัวเลข
ท่านก็บ่ท่านบ่น้อเตรียมท่านบ่
อยู่นี่นะครับ ส่วนมากเสานี่ก็
ทันบ่ทัน
ท่าน
ออก
ก็พุ่น
ว่าท่านได้มื้อใดเป็น
ไปหลายโตแล้วคือกันนะครับออกไปหลายโตแล้วคือกัน
ทันบ่ทันก็วันจันทร์
เอาว่าจันทร์เลย
อ่า
คือเป็นเหลี่ยม
วันจันทร์ซะ
วันวันอาทิตย์ต่อไปแผนกผู้เราไปแจ้งอะไร
ๆสี่สี่หก เจ็ดห้าเก้าสี่หนึ่งอ่ะ
เออตอนบ่ายวันอาทิตย์ยังไง
พี่น้องถ้าอยากจับคู่เองก็ลองจับเบิ่งเดี๋ยวแอดมินจับให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
โยมแม่เพี้ยนเพิ่นไปซอยแตง
จ้ะ
ตามนี้เด้อครับเด้อตัวเลขมีอยู่แค่สองเสาแค่นี้แหละครับ
ปกติกับพระนี่แหละไปแจ้งอ่ะ แต่ว่ามันบ่ว่าง
จ้ะ
จังซี่แหละยุ่งยากจังซี่แหละ
หาหาของ
วันจันทร์
หาของมาไว้ให้เพิ่นวัน
อ่า
อืม
อาทิตย์
อืม
เพิ่นสิได้แต่ง
อืม
ก็เลยให้ลูกศิษย์เพิ่นเฮียนเอา ให้เพิ่นเฮียนเอาแล้วก็ไปซอยแจ้งเอาหมู่เจ้าก็จะค่อยสมนาคุณใส่มือให้เพิ่นแม่ใบสีนั่น
จ้ะ
เออ นะเพิ่นบ่ได้เรียกร้องดอกแต่หมู่เจ้า
เดี๋ยวจะจับให้เบิ่งเด้อครับเด้อตัวที่มันออกไปแล้วจะบ่จับให้นะครับ
เอาค่ามือให้เพิ่น
จับเฉพาะตัวที่เหลืออยู่นะครับออกถูกทุกงวดนะครับถูกทุกงวด
นะ
ถ้าหลวงพ่อไปทั่วที่เดียว
ให้เพิ่นขี่ซาเล้งไป
ถ้ามักถ้าชอบก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาจับคู่เบิ่งเองนำก็ได้เนาะครับเนาะ
ก็คิดว่าค่าน้ำมันเพิ่นนั่นล่ะ ค่าเก็บมือเก็บไม้เพิ่น
บ่มักบ่ชอบก็ เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับอ่ะ
นะ พร้อมทั้ง
หลวงปู่มีแขกครับเดี๋ยว ไปข้างล่างก่อนเฮา
ดอกไม้เป็นกำนึงสิ
เดี๋ยวสิ เว้า
เอาไว้ถวายพระ
ให้พี่น้องฟังอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับตัวเลขที่เสาต้นคูณนะครับ
อืม พร้อมกับ ปัจจัยยังเจ้าจะถวายเปิดถวายเพิ่นไป
ให้ถือทุกงวดนะครับแต่ว่า พี่น้องก็อาจจะไม่ค่อยได้เห็นคลิปหลายเนาะ
โภชนะอาหาร
แต่แอดมินมาถ่ายกับมาถ่ายทุกเที่ยวแหละครับทุกงวด
นะ
แล้วก็ถือทุกงวด
ตาอย่าลืม
ย้อนกลับไปเบิ่งคลิปเก่าๆได้เนาะครับเนาะ
เอาบาตรไปเตรียมไว้ให้น้ำโต๊ะห ตั้งพร้อม
ตัวเลขก็ไม่ได้หลายตัวนะครับแล้วก็แอดมินก็จับถือทุกงวดอีหลี จับให้งวดใดก็ถืองวดนั้นเอางวดนี้ลองเบิ่งท่านที่เข้ามาใหม่ยังบ่ทันได้ ฮู้จักเสาต้นคูณนะครับหรือว่าแอดมินเอิ้นว่าเสาเงินล้านหมดแหละ เพราะว่ามันถือทุกงวดอีหลีครับพี่น้อง สถานที่ตรงนี้นะครับ ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับซึ่ง ตรงที่ตรงนี้นะครับเป็นคล้ายๆกับเป็น ภูมิภูมิเก่าเนาะเป็นเป็นสถานที่ ถ้าแม่นปกติแล้วกลางคืนก็สิบ่ค่อยมีคนกล้าเข้ามาปานใดหรอกครับอันนี้หลวงปู่ เป็น ที่ส่วนบุคคลของหลวงปู่นะครับเป็นที่ของโยม โยมพ่อโยมแม่ของหลวงปู่นะครับเพิ่นก็ เลยได้มาสร้างตรงนี้นะครับ มาสร้างอยู่ตรงนี้ หลวงปู่ก็มาปฏิบัติธรรมอยู่นี่นะครับ ครับถ้าจังใดก็ตัวเลขตามนั้นนะครับเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งมักชอบจังค่อยเอานะครับบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งแล้วก็ผ่านๆนะครับแต่แอดมินยืนยัน ได้ว่า ถูกทุกงวดเท่าที่แอดมินไทยทำมานี่ เลขอยู่เสานั่นแหละครับถือตั้งแต่ปีหกสี่มาพุ่นจนว่า มาหยุดอยู่ พักหนึ่งช่วงช่วงที่ว่า โรคโควิดระบาดหลายเนาะครับหลวงปู่ก็เลยปิดบ่รับญาติโยมนะครับตอนนี้หลวงปู่เปิดแล้วนะครับเปิดแล้วแอดมินก็มาถ่ายทำได้นะครับ ถ้าช่วงใดน้ำหลากน้ำขึ้นก็มาบ่ได้อีกนะครับ เพราะว่าน้ำน้ำจะท่วมเบิดแต่ตรงนี้บ่ท่วมนะครับเป็นเป็นโน้นสูงนะครับ เพราะว่าบริเวณข้างๆนี่จะเป็นลำสะแทดนะครับแยกออกมาจากแม่น้ำมูลพูนนะครับ พูนจอกแหนเต็มอยู่พูน ด้านหลังนะครับเนาะ แต่ต่อไปนี่ถ้าน้ำบ่ท่วมแอดมินมาตามให้ทุกงวดนะครับครับมักชอบกะ คอยเอาเด้อครับเด้อแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องได้นั่นละ นะครับเนาะมาตามให้ตามให้ทุกงวด นะครับ สำหรับท่านที่รอเลขซองอยู่วันเสาร์นะครับมีนัดกันวันเสาร์แอดมินอาจจะไลฟ์สดหรือว่า เฮ็ดเป็นคลิปให้ครับ พี่น้องได้รับชมอีกเทื่อนึงนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณ ที่ ติดตามทั้งช่องนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท่านที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเบิ่งแล้วมักแล้ว นะครับก็ฝาก กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อที่จะบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับกับตัวเลข เสาไม้ คูณนะครับหรือว่าเสาเงินล้านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ